หามด่วน ใหม่พัชรี หมอลำซิ่งสาวชื่อดังเข้าโรงพยาบาลด่วน เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับใหม่พัชรีชัยเลิศ หมอลำซิ่งสาวเจ้าของฉายา นางร้ายหุ่นเซ็กซี่เริ่มต้นเป็นหมอลำในสังกัดของวง ไหมไทยใจตะวันโดยเธอนั้นมีผลงานเพลงอย่าง สัญญาฮัก หัวใจนิสัยบ่ดีรวมถึงภาพลักษณ์สาวแซ่บที่ทำให้เธอมีงานต่อเนื่อง จนขึ้นแท่นหมอลำซิ่งสาวชื่อดัง ที่คิวงานแน่นเอียดอีกคนของเมืองไทย และก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจเมื่อหามด่วน ใหม่พัชรี หมอลำซิ่งสาวเจ้าของฉายา นางร้ายหุ่นเซ็กซี่เข้าโรงพยาบาลด่วน โดยเธอนั้นได้เผยภาพตนเองอยู่บนเตียง พร้อมระบุข้อความว่า อย่ามนพระมาหลายเด้อ ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า แนวคนตลกไข้มันเลยบ่เป็นตาเหลือโตน ไม่สบายมาฉีดยาเรียบร้อย ลุยงานต่องับช่วงขออนุญาติงดแอลกอฮอล์นะคะ แฟนๆจ๋า ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย หลังจากนั้น ใหม่พัชรี ก็ได้โพสต์ภาพอีกครั้งหลังไปทำงานในภาวะร่างกายที่ยังไม่สู้ดีนัก โดยระบุข้อความว่า ผ่านไปอีกวันร่างกายอาจไม่เต็มร้อยแต่ใจเต็มร้อยแน่นอนอาบน้ำกินยานอนอ